พูดให้พี่น้องทั้งหลายฟังแต่ที่นี่ชีวิตของพระนี่เปลี่ยนแปลงใหม่แล้วนะ แต่ก่อนไม่สนใจอะไรอะไรที่เวลาบวชเข้าไปไปศึกษาแล้วเรียนเกี่ยวกับเรื่องบาปบุญนรกสวรรค์ จนกระทั่งนิพพานแล้วมันรู้สึกซาบซึ้งในใจ เชื่อด้วยกันและไปโดยลำดับแต่เชื่อ ในเรื่องที่จะเอาตัวให้หลุดพ้นจากทุกข์ต่อนิพพานที่เราเชื่อจากหลวงปู่มั่นแล้วนั้นรู้สึกว่าหนักแน่นมากทีเดียว ความเชื่อที่หนักแน่นต่อมรรคผลนิพพานมีมากหลังจากได้ฟังแล้วก็ทุ่มเทกำลังทุกสัตว์ทุกส่วนลงไปเลย เพื่อมรรคผลนิพพานอย่างเดียว นี่เรียกว่าจิตใจเปลี่ยนมาแล้วนะ เปลี่ยนมาจากการได้ยินได้ฟังเชื่อบาปเชื่อบุญแม้จะไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยก็เชื่อพอเป็นเงา พอเป็นทางก้าวเดินได้ทีนี้เวลามาได้ยินได้ฟังจากครูอาจารย์เช่นหลวงปู่มั่นแล้วก็เชื่อเต็มกำลังของตัวเองเลย นั่นละทีนี้ชีวิตเปลี่ยนแล้วนะนั่น เปลี่ยน จากเพศของพระยังไม่แล้วยังเปลี่ยนเข้าไปลึกซึ้ง โดยลำดับลำดา ความมุ่งหมายแต่ก่อนก็มุ่งอยากเป็นพระอรหันต์ อยากไปนิพพานเพราะเห็นในตำราท่านว่าผู้สำเร็จมรรคผลนิพพานนี้คือผู้เลิศเลอผู้ประเสริฐ สังฆังสรณังคัจฉามิ คือท่าน เลิศเลอขนาดเป็นสรณะของโลกให้พึ่งเป็นพึ่งตายได้ พระพุทธเจ้าก็ว่าพุทธังสรณังคัจฉามิ ท่านเป็นสรณะของโลกทั้งสามคือกามโลกรูปโลกอรูปโลกได้โดยสมบูรณ์ เพราะธรรมที่ว่าธัมมังสรณังคัจฉามิอันเลิศเลอนั่นแหละ นี่เมื่อ พลิก สูงขึ้นสูงขึ้นอย่างนี้แล้ว <coughs> ความเปลี่ยนแปลงของจิตใจเราหลังจาก ที่ได้ฟังอรรถธรรมจากหลวงปู่มั่นแล้วที่แรกก็อยากเป็นพระอรหันต์ก็อยาก อยากไปนิพพานก็อยากแต่ความสงสัยสนเท่ใน มรรคผลนิพพานยังมาขวางใจอยู่ พอได้ยินได้ฟังจากหลวงปู่มั่นเรื่องมรรคผลนิพพานนี้สดสดร้อนร้อนอยู่ชั่วเอื้อมมือของผู้ตั้งใจจะปฏิบัติให้ถึงมรรคผลนิพพาน มรรคผลนิพพานไม่ได้หายไปไหนดังที่กิเลสมันหลอกลวงว่า มรรคผลนิพพาน หมดเฉดหมดสบายทำบุญให้ทานเท่าไหร่ก็ไม่ได้บุญได้กุศลนี่เป็นเรื่องของกิเลสหลอกลวง ท่านชี้แจงแสดงให้ฟังทุก สิ่งทุกอย่างแล้วก็ เข้าถึงความพอใจเต็มที่เลย ทีนี้มีแต่มุ่งจะให้ไปนิพพานมุ่งเป็นพระอรหันต์ล้วนๆภายในจิตใจ ที่เปลี่ยนแปลงมาเปลี่ยนแปลงมา จากการได้ยินได้ฟังคบค้าสมาคมกับครูกับอาจารย์ตลอดถึงตำรับตำรา ก็รวมเข้ามาจุดใหญ่คือหลวงปู่มั่นมาลงในจุดนั้นหมดเลย เรื่องบาปเรื่องบุญนรกสวรรค์เคยมีมาแล้วตั้งกับตั้งกันไปสงสัยมันหาอะไรนั่น เขาว่า สวรรค์ก็มีกี่ชั้น พรหมโลกกี่ชั้นนิพพานเหล่านี้มีมาแล้วตั้งกับตั้งกัน เช่นเดียวกับนรกนั่นแหละนั่นนะ รอตั้งเป็นภาชนะสำหรับรับบุคคลผู้ทำดีทำชั่ว ใครทำชั่ว เป็นบาปเป็นกรรมแล้วเรื่องนรกก็เหมือนเรือนจำใน บ้านในเมืองเรานี่แหละคนทำโทษหนัก มันก็ได้ไปติดคุกติดตารางเนี่ยเป็นขั้นเป็นตอนของ นักโทษนักโทษละหูโทษคารุโทษ โทษหนักโทษเบาก็เป็นรวมไปเป็นนักโทษในเรือนจำนั่น ทีนี้พวกนรกก็มีหลายหลุมหลายบ่อ สำหรับรับสัตว์นรกที่ มีความพอใจสร้างแต่บาปแต่กรรมตายแล้วก็ไปลงนรก ไม่ไปที่ไหน ตั้งแต่โลกเขายังมีที่อยู่ของสัตว์ สัตว์น้ำเขาก็มีน้ำเป็นที่อยู่สัตว์บกก็มีบกเป็นที่อยู่ สัตว์ในรวงในรูในโพรงในอะไรบนฟ้าอากาศที่ไหนเขาก็ไม่จนกอกจนมุมเขามีที่อยู่ด้วยกัน สัตว์โลกที่ตายไปเป็นผีเป็นสัตว์นรกแล้วสัตว์นรกไม่มีที่อยู่ก็ไม่เคยมี นรกก็นั่นแหละคือเรือนจำของเมืองผี ไปตกนุ่นในนรกทีนี้คำว่านรกก็ มีหลายหลุมหลายบ่อ ท่านแสดงไว้ในตำรา ตั้งแต่หลุมใหญ่ๆนะ มีถึง25หลุม ที่นี่แต่ละหลุมละหลุมแตกแขนงออกไป กี่ร้อยกี่พันหลุมอีกนั่นนะฟังสิมากขนาดไหน เพราะสัตว์โลกมันมีมากต่อมากที่จะไปเสวยกรรมอยู่ในนรกหลุมต่างๆตามอำนาจแห่งกรรมหนักกรรมเบาของตัวเองจะ